รัฐบาลเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน ซึ่งเป็นพระชนมายุเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองครับ ผู้ทรงเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี รัฐบาลครับจึงได้จัด เจ็ด กิจกรรมสำคัญ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และความสามัคคีของคนไทยด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมครับก็จะประกอบไปด้วยการจัดพิธีสืบพระชะตาหลวง การบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสำคัญในจังหวัดอุทัยธานีครับ การจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ การจัดทำเหรียญกษาปณ์และเหรียญที่ระลึกครับ รวมถึงการจัดพิธีทางศาสนาและถวายพระราชกุศล การเจริญพระพุทธมนต์และกิจกรรมปลูกต้นไม้ด้วยครับ ทั้งนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานพระราชพิธีสมมงคลในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมกันเฉลิมพระเกียรติในโอกาสสำคัญนี้ครับ